ทุกคนรู้ไหมทำไมเราถึงเป็นจุดเริ่มต้นของทุกสิ่ง เพราะโลกอ่ะจะหมุนไปตามใจเรา เหตุการณ์ต่างๆที่เราเจอมันก็คือเงากระจกที่สะท้อนใจเรานั่นแหละ และถ้าอยากรู้ว่ามันจริงไหมนะลองย้อนกลับไปดู ในอดีต ว่ารู้สึกดีเจอเหตุการณ์ดีๆจริงไหมรู้สึกแย่ๆเจอเหตุการณ์แย่ๆจริงไหม แล้วตอนนี้วิทยาศาสตร์สมัยใหม่เขาก็พิสูจน์ได้แล้วนะว่าโลกหมุนไปตามใจเรา เราลงมาบนโลกใบนี้เพื่อมาเล่นเกมสนุกๆนะทุกคน เกมนั้นมันก็คือเกมของความรู้สึกนั่นแหละเรารู้สึกแบบไหนเราก็จะเจอเหตุการณ์แบบนั้น แล้วถ้าคนส่วนใหญ่มีความรู้สึกคล้ายๆกันมันก็จะมีพลังงานมวลรวมเหมือนกันจะดึงดูดเหตุการณ์สถานการณ์ต่างๆที่คล้ายๆกันให้มาเจอร่วมกัน แล้วถ้าทุกคนอยากรู้ว่า จริงไหม คลิปหน้าเรามาพิสูจน์กัน